สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว มีภาพมาแล้ว พ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ หน้าตาสดชื่นแจ่มใสมาใส่ก่อนนี่ เว้าสู่พี่น้อง
ฟัง ไปเสียเงิน
เนี่ย เสียเงินคือสิยิ้ม
ยิ้มแต่เสียแล้วก็
โอ้ ได้หยังมา
ความสุขเนาะ
ได้หยังมา
ได้เสื้อผ้า โอ้ย ลมขึ้นมากัน
โอ้ ได้เสื้อผ้า
มาลมแดด มาลมแดด
โอ้ ลมหนาวแล้ว โอ้ ลมขัดฝน มันลมหนาว
โอ้ ได้ของสวยของพี่น้อง
โอ้ เสื้อใส่ร้องเพลง
แม่น
โอ้ คืองามแท้
คู่กันเลย
คู่กันกับไผ
กับสุปานี
โอ้ กับแม่ปานี โอ้ ได้ชุดร้องเพลงมา ให้พี่น้องเขาเบิ่งจักหน่อยนี่ งามบ่ ปะโตเข็มขัดทองพร้อม
เข็มขัดทอง ผู้ใดอยากได้มาเอาขอไปขายจะขอนั่นนี่ อันนี้มันซิ่น
อ๋อ อันนี้มันซิ่น ซิ่น ซิ่น
ซิ่น ซิ่น ซิ่น ซิ่น
อ๋อ ซิ่นนะครับพี่น้อง
อ่ะ
คนละตรง
คนละตรง
โอ้ เสื้อแม่ลำเภาซื้อให้แม่ปานีก็เมียงนี่
ผ้าเวียงบาย
โอ้ ผ้าเวียงบาย โอ้ งาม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  เพลงโบราณก็ต้องเข้ากับชุดโบราณ
คนกับโบราณ
แต่ตอนนี้หิวข้าวแฮงบ่โบราณเด้พี่น้อง ปัจจุบันทันด่วนเลย ซื้ออาหารการกินมา ได้อาหารสิงโตมา ถ้าทีมงานกะลึงกะลาดนะครับ แล้วทีมงานกะลึงกะลาดใช่ไหม จ้ะ เดี๋ยวของฝากนำยายก่อน
ได้ยินว่าอีหลาบัวขี้ส่งของฝากมาให้
ปะ เอาไปเอาของฝากกันนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ ครับ แม่มาจากขอนแก่น ไปซื้อของ เป็นไดเสือ <laughs> เป็นได เขาว่าเป็นหยัง
บ่มีสาเหตุ
โอ้ บ่มีสาเหตุ โอ้ย
เศร้าก็บ่
สวัสดีครับ โอ้ โอ้ นี่ติยาย
ครับ
โอ้ แม่อาจารย์ชาติ ไอ้มาจากขอนแก่นไปซื้อของคือกัน
หาคำตอบบ่พ้อ
มื้อวันที่
เป็นคำถามที่บ่มีคำตอบ
วันที่ 12 จังสิได้ไปฟังผล
โอ้ โอ้ ถามข่าว ถามข่าว ถามข่าว
วันที่ 16 เนี่ยก็สิไปอัลตราซาวด์อีก
มันเจ็บ
หาเบิ่งแล้วมันอยู่ในท้องเนาะ แนวมันอยู่ในท้องเฮา
เพราะว่าหมอนี่เป็นอาการเดียวกันกับผม เพราะหมอนี่ก็เป็นกับกันกับผม พี่กายผมก็นอนจ่องงองคือกันเด้อพี่กายนี่
เราเป็นหนักแล้วนี่
เออ เลี้ยง
ตรวจเลือดตรวจหยังก็ว่าบ่เห็น
บ่มีหยังกันมา
เอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ก็บ่เห็น
มันหนักแล้วนี่ อ๋อ เพราะยายนั่นลำไส้ทะลุเป็นกระเพาะจังซี่ล่ะ
ผมก็พา นี่ นี่ ของแม่ โทษ โทษ นี่ นี่ โทษ โทษแม่นี่
ลำไส้ทะลุ
หมอชาติหมู่จักอยู่ กับพาปีเดียวกันกับชาติอยู่ร่วมกันอยู่หนูพานนั่นล่ะ
นั่น
นอนหลองๆ ผมกับพาอยู่สารคามนี่ล่ะนี่
โอ้ย ว่ากันรักษาสุขภาพแต่เนาะลูกเอ้ย
มันเอาเนี่ยบ่ได้
มันกินข้าวบ่เป็นเวลาแล้ว มันกินข้าวบ่เป็นเวลา
อยากบ่อยากก็ลงมากินสักคำ
มันบ่มีแนวกิน
มันเอานี่ มื้อคืนนี่ อันซ้อมแล้ว มื้อคืนผมก็ได้ลา มื้อคืนผมไข้นอนหลองงองอยู่
มันก็ยังจะอ้วนที่ไร
อาจจะแม่นอันของฝาก
อันพวกพ่อใหญ่โบสถ์กับป๊อบกำลังออกมาว่ามากินข้าวแล้วซั่นเนาะ
หัวหน้าว่าบ่ายโมง
ซื้ออันไปมาหั่นกับต้ม มาแต่อันไปพาแม่พ่อไปซื้ออันชุดร้องเพลงแต่ขอนแก่นแต่ประตูน้ำ
เป็นตาฮักตัวนี้นะ
เสีย
เสียกับยา เอาพักผ่อนเท่านั้นล่ะ นอนพักผ่อนซะก่อน อย่าเพิ่ง
แต่อยู่พุ่นก็พักหมดมื้อหมดคืน แต่ว่าหูเมียขึ้นมาบ่ได้ โอ้ย แม่มัน
หาสาเหตุบ่พ้อเนาะ โอ้ย คันว่าหาสาเหตุบ่พ้อ มีแต่เป็นเจ็บกับเป็นนี่มันก็เมื่อยนำแน่อยู่หั่นแหล้ว
ไปโรงพยาบาลน้ำพองกับโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น เขาก็บอกอยู่เด้ว่าเป็นกระเพาะ มานี่บ่บอกเลย
มานี่บ่เป็นกระเพาะ
บ่บอก
แล้วผมก็เป็นกระเพาะคือกันล่ะ ปีกายนี่มาก็
เจ็บแบบเดียวกันบ่
ไม่แม่อัน
เอาปีนั้นชาติก็ได้เอายาให้
ทั้งเจ็บทั้งฮากนะผมน่ะ ทั้งเจ็บทั้งฮากเลย คันเจ็บมานี่บ่มีแนวคือผมนี่ กินหยังเข้าไปมีแต่ฮากออกอย่างเดียว
คนกองกอยอยู่
โอ้โห เสีย
เสียงาม
โอ้ นี่อาหารการกินนี่ นี่
นี่เด้
เขาเตรียมพร้อมไว้ให้นี่ ดีคอลเจน ไข่ดูแท้ว่าซั่น เมื่อคืนนอนลองงองอยู่เนาะ เมื่อคืนนี่เนาะผมเนี่ย
แพงนะกัน
เอาเลย เอาเลย ปันกันกิน
กินนั่นล่ะ บ่ได้แพงจักเม็ดน่ะนะ
แนวแซ่บตัวนี้
บ่ได้แพงจักเม็ดกับยานี่
ปันกันกิน ปันกันกิน
บ่ได้ว่า
พ่อไข่
เออ
บ่ได้ว่าแพงจักเม็ดพุ้นน่ะ
เอาปันกันกินมานี่
ส่งมาตั้งแต่พุทไธสง
เอายังแผงเดียว เอาไว้อีก เอาไว้
เอาไว้หลายๆ
เอาไว้
ว่าสิเอาไว้นี่
เออๆ
หลาย
เอาไว้ แล้วก็จะเอาติดรถไป เออ นั่นน่ะ
รถไว้ ไว้แต่หมู่
ปันกันกินแนวมันแซ่บมันนัว
เออ คืองามแท้
เอา คืองามแท้
นุ่งให้เบิ่งให้เด้อ ว่าซั่น
นุ่ง นุ่ง นุ่ง
ให้เบิ่ง เดี๋ยวนุ่งก็เด้อ อย่าอวยหน้ามา
โอ้ติ <laughs> ออกมาแล้วก็เจ้ามีแฮงพักผ่อนท่อนละบาดนี้ มื้อใดก็เขาให้ไปฟังผล
เขาสิไปตรวจอีกวันที่ 16
16 สิมานี่เห็นบ่ ให้ไป
เพราะว่าตรวจ
ตรวจอยู่หม่องเก่าบ่ อยู่สารคาม
กับเมื่อคืนนี่มันบ่พ้อ ตรวจเลือดมันก็บ่พ้อ ตรวจเยี่ยวมันก็บ่พ้อ
ไปนอนอยู่โรงพยาบาลเขาเฮ็ดจั่งใด เขาขอน้ำเกลือบ่
ขอน้ำเกลือเบิดสามสี่ปุกอยู่
ใครอยู่ ไอ้อ้ายย้านแต่ว่ากระเพาะทะลุ คันว่าเจ็บท้อง เพิ่นย้านได้ผ่านะ โอ้ย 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 อย่าว่าเถอะว่าซั่นเนาะ
มันว่าสิผ่านั่นน่ะทีแรก มันสิสอดสายยาง ผมเลยว่าบ่สอด บ่เอาบ่หยังกันจังได๋ผม
คือใส่คือเด็กฟ้า คือใส่งามเด้อ
ปัดโธ่
สาวส่งมาให้
นี่อีเงี้ยแต่อันลั่นนี่ละกับยายนะว่าเขาสิสอดสายยาง คันสอดสายยางนี่คือเรื่องใหญ่เลยนะ
โอ้ย เขาสิ
บ่ยอมคือกัน สิมาสอดจังได๋ คนเป็นคนอยู่แหม บ่แม่น
ดีๆ อยู่ สิมาสอดจังได๋
คันเสียบเข้าไปนี่คือแม่นแท้ ปอดอักเสบเลยบาดนี้
เพิ่นก็ยังมาว่าอยู่
บ่ปอดจะได้เข้าไปทางที่ปอดคนเนาะ
จะสิให้รักษาจังได๋เพิ่นว่า
สอดทั้งปากทั้ง
เออ เออ นั่นล่ะ
คันสอดแบบนั้น
สอดเยี่ยวบ่
บ่แม่น เอาไปเอามาก็เป็นปอดติดเชื้อ
เออ เป็นปอดติดเชื้อ
เป็นบ่พ่อใหญ่
แม่น มาล้างคอ
อยู่เฮียนก็
มาล้างคอกัน
สอดนี่ล่ะ
เขาสอดลงไปวันนี้ ลงไปคือแทงลงไป มันไปถึงปอดเฮา
บาดนี้ครับ ยังก็สวนเยี่ยว เขาสวนเยี่ยวอยู่บ่
สิสวนผมบ่ให้สวน สวนจังได๋ผม
เอ้า ว่าเด้อ ว่ากันสิว่า
พ่อใหญ่ตายนี่ก็สวน ผมย่างไปเยี่ยวได้อยู่ ผมย่างเยี่ยวได้อยู่ เขาก็คุมสวนคือเก่า
บ่อยู่ คิดในใจเนาะ โทษเถาะ ว่ามึงอยากเบิ่งอันของกูบ่ มาคิดในใจซั่นน่ะ นี่ดิดแล้วว่าเนาะ เอาคักๆ สู้เล่นของกูคัก เล่นคักๆ เล่นของกูว่าซั่น พี่น้องนะครับ คนย่างได้อยู่ก็สิสวนกันมานี่แหม บัดนี้ว่า ฮู้ว่าเขาว่าจั่งใด หาเธอเจ้าปวดเยี่ยวนำทางพะนะว่า โอ้ย ปวดเยี่ยวข้อยก็สิอดเอาดอกว่าซั่นเนาะ บ่ยอม มันสวนจนได้ โอ้ เอา อันซื้อก้อยมาอยู่ ซื้อก้อยมาอยู่ เดี๋ยวถามพวกมันอยู่บ่จะเข้ากัน
เดี๋ยวจะถามแล้วกัน
บ่อยู่บ่กับป๊อบกัน เขาสิสวนเยี่ยวดิ
เอา พ่อใหญ่ตายว่า ผมเยี่ยวเองได้อยู่ เอาก็เจ้าปวดนำทาง
เออ นำทางผมก็สิอดเอาซะ บ่ยอม
คือมันอยากเบิ่งของเจ้าของบ่ ก็อยากเบิ่งบ่ พ่อใหญ่นี่
อีหยัง
อีหยังว่าเยี่ยวก็เยี่ยวอยู่แม่
ย่างไปเยี่ยวได้อยู่กับสวนมันนี่ เอาบ่เป็นหยังดอก เป็นหน้าที่ของเขา
เขาอยากสวนแห้งแต่
นี่ล่ะเพิ่นว่าน่ะ
เก็บห้าวท้อง
เพิ่นว่าจังซี่เด้ หมอเว้าขึ้น อย่าเถียงหมอ หมอเรียนมา
โอ้ย เรียนก็เรียนโพด จงใจ จงใจอยากเบิ่งตัวนี้
จงใจอยากเบิ่งของกันครับตัวนี้
เอาเยี่ยวได้อยู่ยังสิมาว่าบ่ให้เถียงเด้
มันเพิ่นเฮ็ดคือ มันตามวิธีของเพิ่นล่ะ มันก็ดีตามเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้ย ดีตามเพิ่นแล้ว ยอมให้เขาแทงคอพ่อ พ่อตายเนาะ
นอนพักผ่อนเท่านั้นล่ะบาดนี้ ใครอยู่ดอก บ่ได้ถึงขั้นว่าได้ผ่าตัดผ่าหยัง โอ้ย อ้ายก็ผ่าสารคามนี่แล้ว คือจังปีเฮาอยู่นำกันนั่นน่ะ สารคามนี่เหรอ
ด่วนเลยเด้
แต่ว่าผมกระเพาะทะลุ ผมน่ะ กระเพาะทะลุ หึ เอ้า นุ่งตัวนั้นเลยบาดนี้พี่น้อง ไปเอาอาหารลงไปถามทีมงานกะลึงกะลาดนี่ กินข้าวนำกัน หิวข้าวแล้วว่า มื้อเช้านี่กินข้าวกับลาบปลาผัดแซ่บอยู่ลาบปลา แต่ว่าผัดเสียดายข้าวเจ้า ก็เลยกินข้าวเจ้า เลยอันเป็นบ่อุ่นท้อง
เอ้า บ่มาเอาข้าวเหนียว
เอาไป ลีลาคักเนาะนี่เนาะ <laughs> เขาเจ้าเอิ้นว่าลีลาคักเนาะนี่เนาะ
คนเลี้ยงสั่งนี่มานักไปแต่นั่งรถจะมาแอะ ก่อนพอ โอ้ ส่งมา
โอ้ เออ มาแล้วทีมงานกะลึงกะลาด
ขอกินข้าวนำเด้อพระเจ้าค่ะ สาธุ
วันนี้นั่นลองงอง
สวัสดีค่ะ อาจารย์เปียกมือกลองพี่น้อง อันนี้หญิงพอลลี่
ขอพันได้เหรอ
อันนี้
บ่ทันได้เห็นกันอยู่
อันนี้
บ่ทันได้เห็น ได้ยินแต่เขาอัน
อันนี้
อาจารย์บุญก็ไปฟังว่าหันว่าแม่ไปครับที่ว่าท่าน
เก้พอลลี่ดอกนี่
แก้ม
<laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยพระเจ้าค่ะ
เจ๊บูดเด้บัดนี้
เจ๊บูดกำลังตามกินมาค่ะ ใช่แล้วค่ะพระเจ้าค่ะ
โอ้ย แม่หาแนวกินออกมาให้ลูกอีกแล้วพี่น้อง
หากินอีกแล้ว
พากันมาตุ้มกันพอดี ตุ้มกันพอดี
ตุ้มกันพอดี
โอ้ หมกปลา แม่เอาถ้วยมานำเด้อ เอามาใส่ต้ม มาใส่ต้ม ใส่ต้ม โอ้ย มาอีกแล้วทีมงาน ทีมงานเบ้ย มาแล้ว มาแล้ว ออบูด อันนี้ ออมือทำเป็ดมาใหม่ น้องฮอต อาจารย์ฮอต มาแล้ว มาแล้ว
อันนี้ของมัน ของบักเปา อั่งเปา
เออ น้องอั่งเปาดาวเลิศ น้องอั่งเปาดาวเลิศ สาวเก่า ผู้สาวเก่าอาจารย์บูด น้องอั่งเปาเป็นผู้ใด ผู้สาวเก่าอาจารย์บูดซั่นดอก เออ
ผัวค่ะ
ไม่ใช่ ผู้เฒ่าเลยนะ
เอา
ผู้เฒ่าได้หมดแล้วครับ
โอ้ ปวงก็มา นั่นรถปวง รถปวง รถปวง
เอาคนเดียวดิ
อ่ะ ตุ้มกัน ตุ้มกัน
โอ้ กินข้าวต้ม กินข้าวต้ม
<laughs>
กินโจ๊กอันโปโบนซะก็เป็นหยังล่ะ
หมอเราใส่หมอไปซื้ออยู่
บ่แซ่บสิอันนั้น
ไปซื้ออยู่ ไปซื้อ
ยานี่แต่พัดมาเห็นหลาย
ป๊าด
เห็นหลายม้วนแล้วเด้ เห็นหลาย
พุ่นน่ะ โอ้ย อันรถเจ้าของก็ออกใหม่มื้อวานมื้อก่อนนี่แหม เป็นหยังจังบ่ขี่มา
ครับ
เอาใจ เอาใจออกรถใหม่เด้อพี่น้อง เอาใจออกรถใหม่ ออกรถใหม่
เจอไปจังเจอมันทันได้ครบ
เจิมนั่นแน่
มาแล้ว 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 มาแล้วพี่น้อง โอเค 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 ถามข่าวอาจารย์ชาติพี่น้อง อาหารการกิน อาหารการกิน
พี่ข่อยกับแกล้มมาถ่ายเจ้า ข่อยกับแกล้มมาถ่ายเจ้า
โอ้ย เอาเปียกมันไว้
เอากินข้าวบาดนี่พี่น้อง กินข้าวแล้วเขาจะได้ไปซ้อมกันนะครับ เขาจะไปซ้อมกัน
ไปมาเลย
มาแต่ขอนแก่น พาพี่พ่อไปซื้อชุดร้องเพลงกับชุดร้องเพลงข่อยไหมพี่
เอา
ถ้าบ่ใส่ชุดร้องบ่ได้
หมดแล้วเนาะ
ใส่ชุดเข้าไปร้องเพลงเลย
จังว่าข่อยว่าตกลงนะมันชุด เพลงนี่ร้องใส่ชุดนี่มันร้องใส่ไม้นี่นี่ ไร้สาระอีกแล้ว อ้าวพี่น้อง มากินข้าวนำกันนะครับ
ตุ้มโฮม
คลิปนี้ตุ้มโฮม ถามข่าวอาจารย์ชาติ ออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว บ่ได้เว้าสู่พี่น้องเขาฟัง บ่ทันได้เห็นตัวจริง เจ็บท้องว่าซั่น บ่เป็นหยังดอกนะครับ เอ้า อยู่ดีสำบาย สุขุสุคน แล้วขออนุญาตพี่น้องเขากินข้าวนะครับ คลิปนี้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ